สวัสดีค่ะ เข้าป่ากันจ้า ลุยพาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้ว หลังจากฝนตก บ้านแม่อุ๋ยฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง มีเห็ดให้เก็บบ่น้อ ไปไปลุ้นกันจ้า อุดอุดอุด ให้มันมาเด้อ เห็ดถือฝน โอ้ย เปื่อยล่ะ ดิน ลูกเห็ดไข่ พี่น้องว่ามันเห็ดกิน เห็ดเบื่อ เห็ดกอ คือว่ามีเห็ดล่ะพี่น้อง ทำไมไม่มีเห็ดเลย ถือฝนแล้วบ่ก็ออกบ่ฮือฝน ฝนตกใส่แล้วบ่ออกบ่ เห็ดหยังพี่น้องเห็ดหยังนี่ เห็ดอะไรหรือ เห็ดไตนก โอ้ยเอาเสียมไป โอ้ยดอกงาม เห็ดเพิง เห็ดเพิงมูนี่พี่น้อง เหลืองเหลือง เออ เห็ดแล้วบ่ เห็ดแล้วบ่เอามาหน่อย ดอกนี้ไม่ไว้เกียร์ ทาน เดี๋ยวพาไปเอาดอกนี้ เห็ด เห็ดกอ เห็ดดิน เห็ดดิน หลังมันเห็ดกอดอกทางยาง อืด โอ้ย เห็ดดิน พูนเห็ดขา ปากโพนนั่นพูน เห็ดเพิง ดอกนี้มางามแท้ โอ้ยขา เห็ดยังเห็ดข้าวกำ บานแล้ว อันนี้เห็ดขาพี่น้อง เห็ดขาเห็ดขา อุ้ยท่านได้เห็ดได้มือ อุ้ยแนมเห็ดไข่ แนมเห็นเห็ดไข่ทั้งพูนพี่น้อง เดี๋ยววางกระตาก่อน วางกระตาก่อน ปีนเอาเห็ดไข่ สวยงาม เห็ดไงเห็ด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  เห็ดนั่นแหละพี่น้องเห็ดนั่นแหละ ดอกเป็นตาหัก จุ่มเห็ดดิน เห็ดอย่างนี้ โอ้ย แม่นบ่ล่ะเห็ดข้าวแป้ง โอ้ยแนมเห็นเห็ดพี่น้อง แนมเห็นเห็ดแนมเห็นเห็ดเดี๋ยวเด้อ แต่ตัวซอยหดเขาบ่ได้ มุนซะเนาะ มุนอีหลีเอากล่องไปเสร็จละ มุนอีหลี มุนแล้ว ดิน
โง่กระดกกระเดีย
หืม ไปทางไหนบ้าน
คุณแล้ว
หืม
ขามฟังมั้ ถามตัว
ไป
ถามก็ไว้ลงเนี่ยไว้ไว้เขาตัว ทันแล้ว ดูยังโดนแท้ บ่มีเลย มันถึงชื่อ
หมานไหมหมานไหม
มันจะล่า พวกละดงละดอก
ลงละดอก
ดงละดอก
โล
ดอก
โลละดอกดอกละกิโล
เป็นเงินเนาะ
เห็ดไว้แล้ว
คุณน่ะเฮ็ดทำข้ามแมวเอ้ยยมเลยคืองามแท้ปลาแลบ่เอาบ่ ก็มาแน่
ไปเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวยมงามงามนั่น เฮ้ย โอ้ยงามอยู่จังบ่เปื่อยบ่ล่ะ แล้วเดี๋ยว ขาเตี้ยก็บ่เอาเด้ ขายาวอยู่คุณน่ะ
อาดคือ
คือมันเฒ่าแล้ว
เต็มตาล่ะเครื่องกระตาล่ะ
จักเฮ็ดอีหยัง
ฮะมันเท่าแล้วบ่
เฒ่าเฒ่าเฒ่า
เท่าแล้ว
หลายมันเปื่อยบ่เป็น
เท่าแล้วบ่
เฮ็ดหยัง
เกือบเท่า
ไปลูก
อาด มาข้าวเดี๋ยวอุ้ยเฮ็ดกอคือได้หลายแท้
เอากระมองละดอกละไดบ่เออเฮ็ดกอแต่ละเออวิได้ห่าตายเอ้ย จมอยู่หั่นเจ้าของหั่นบ่ได้ เป็นเรือดอก
อืมไปซะละ เครื่องคม นี่เท่าแล้ว เครื่องนอน
อยู่มือไง
ออกปลาละจ้า เก็บเห็ดแบบสายด่วนได้มือนี่ <laughs> เห็ดเริ่มบาย ต้องรอออกรอบไหมเนาะ ได้เมื่อละจ้า ได้พุละออม <laughs> นี่เห็ดแม่อุ๋ย ออมหนึ่งออมหนึ่งไปละจ้า เมื่อแล้ว คลิปนี้สวัสดีค่ะ